สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานมาก แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เรื่องราวทั้งหมดของมันครับ นั่นก็คือ ต้นตะเคียนทอง ต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้ แต่มีความหมายลึกซึ้งไปถึงระดับความเชื่อและวัฒนธรรมของเราเลยทีเดียว พอเห็นภาพนี้ปุ๊บ คงคุ้นตากันดีเลยใช่ไหมครับ ต้นไม้ใหญ่ที่มีผ้าสามสีผูกไว้ มีศาลเพียงตาตั้งอยู่ข้างๆ เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ นานา นี่แหละครับ คือภาพที่มันบอกเราได้ชัดเจนที่สุดเลยว่าสำหรับคนไทยจำนวนไม่น้อย ต้นไม้ต้นนี้มีความหมายมากกว่าต้นไม้ธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่งอย่างแน่นอน และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญของเราในวันนี้ครับ ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ต้นตะเคียนทอง มีความพิเศษ แตกต่างจากต้นไม้อื่น ๆ ได้ขนาดนี้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวความเชื่อเนี่ย เราลองถอยกลับมาทำความรู้จักกับตัวตนจริง ๆ ของต้นตะเคียนในมุมของวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเขาคือใครกันแน่ ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ตะเคียนทองมีชื่อสากลว่าโฮเปียออดราตาครับ จัดเป็นไม้ยืนต้นเนื้อแข็งขนาดใหญ่ที่ไม่ผลัดใบ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็พบได้ทั่วไปในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่แหละครับ ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เปลือกไม้จะสีน้ำตาลเข้มๆ ดูแข็งแรงทนทานมาก มีร่องแตกเป็นทางยาวแบบนี้ ส่วนใบก็จะมีรูปทรงเรียวยาวสวยงาม คล้ายๆ กับปลายหอกเลยครับ คือความยิ่งใหญ่ของตะเคียนเนี่ยไม่ได้มีแค่ในเรื่องความเชื่อนะครับ ในโลกความจริงก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ต้นตะเคียนเนี่ยสามารถสูงได้ถึง สี่สิบห้า เมตร เทียบง่ายๆก็คือตึกประมาณ สิบห้า ชั้นเลยทีเดียว แต่ก็น่าเศร้านะครับที่ว่าเพราะความยิ่งใหญ่และคุณค่าของมันนี่เอง ที่ทำให้ปัจจุบันตะเคียนทองถูกจัดเป็นพืชที่ถูกคุกคาม เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วทำไมตะเคียนถึงเป็นที่ต้องการขนาดนั้น ก็เพราะคุณค่าที่จับต้องได้ของมันนี่แหละครับ ไม้ตะเคียนมีประโยชน์มหาศาลจริง ๆ จนถึงกับได้รับฉายาที่ทรงพลังมากว่า เป็นไม้เหล็กแห่งสยามประเทศเลยล่ะครับ อะไรที่ทำให้ได้ฉายาว่าไม้เหล็กน่ะเหรอครับ โอ้โห ก็เพราะคุณสมบัติของเนื้อไม้มันสุดยอดมากครับ คือมันทั้งแข็ง ทั้งแกร่ง ทนทานสุดๆ และที่พีคที่สุดเลยก็คือ มันมีสารเคมีในตัวเองที่สามารถป้องกันปลวกได้ตามธรรมชาติ นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้มันกลายเป็นไม้ในฝันของงานก่อสร้างทุกชนิด ลองดูสิครับว่าเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง ตั้งแต่เสาบ้าน เสาโบสถ์ที่ต้องการความแข็งแรงมากๆ ไปจนถึงการขุดเรือทั้งลำที่ใช้งานกันเป็น สิบ สิบ ปี เฟอร์นิเจอร์สวยๆ ทนๆ หรือแม้กระทั่งหมอนรองรางรถไฟที่ต้องรับน้ำหนักมหาศาล เรียกว่าอะไรก็ตามที่ต้องการความทนทานแบบสุดขีด ไม้ตะเคียนนี่แหละคือคำตอบเลยครับ แต่ความสุดยอดมันยังไม่หมดแค่ที่เนื้อไม้นะครับ ส่วนอื่นๆของต้นก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันเลย อย่างยางไม้หรือที่เรียกว่าชัน ก็เอาไปทำน้ำมันเคลือบเงา เอาไปอุดรอยรั่วของเรือได้ เปลือกไม้ก็เอาไปใช้ฟอกหนัง ส่วนในตำรายาแผนโบราณ แก่นไม้ใช้แก้ปวดฟันได้ เปลือกก็ใช้ห้ามเลือดได้อีก โอ้โห เป็นต้นไม้สารพัดประโยชน์ของจริงเลยครับ เอาละครับ เราเห็นคุณค่าที่จับต้องได้ของตะเคียนกันไปแล้ว ทีนี้เราจะวาร์ปกลับไปที่เรื่องของความเชื่อกันอีกครั้ง แต่รอบนี้จะพิเศษกว่าเดิมครับ เพราะเราจะลองทำในสิ่งที่น่าทึ่งมาก นั่นคือการตีมูลค่าความศรัทธาออกมาให้เห็นเป็นตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์กันเลย เรื่องของเรื่องคือมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งครับ เขาลงพื้นที่ไปสำรวจต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับถือกันเนี่ยทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ต้น ตลอดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาใน สิบ จังหวัด เพื่อหาคำตอบว่าไอ้ความเชื่อที่ผู้คนมีต่อต้นไม้เหล่านี้ มันสร้างเม็ดเงินได้มากน้อยขนาดไหนกันแน่ และนี่คือตัวเลขแรกที่เห็นแล้วต้องอึ้งเลยครับ แค่มูลค่าของเครื่องเซ่นไหว้ ของแก้บนต่างๆ ที่วางอยู่ตามต้นตะเคียนทั้ง แปดสิบเอ็ด ต้นที่สำรวจเนี่ย รวมๆกันแล้วมีมูลค่าสูงถึง สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบ บาท ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเงิน สองแสน กว่าบาทนี่มาจากอะไรบ้าง พอมาดูรายละเอียดนี่น่าสนใจมากครับ ดูสิครับ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าทั้งหมดมาจากชุดไทย โห นี่มันสะท้อนภาพในจินตนาการของผู้คนได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า เขามองเจ้าแม่ตะเคียน เป็นสตรีสูงศักดิ์ในชุดไทยโบราณ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกตุ๊กตาพวงมาลัยตามลำดับครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เงิน สองแสน กว่าบาทนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ในทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย เงินก้อนนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ร้านขายของไหว้ แต่มันจะถูกส่งต่อหมุนเวียนไปเรื่อยๆในระบบ เหมือนเราโยงหินลงน้ำแล้วมันเกิดระลอกคลื่นแผ่ออกไป ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจครับ และตัวเลขตัวทวีคูณที่ทีมวิจัยคำนวณได้ มันน่าเหลือเชื่อมากครับ สามสิบสามจุดสามสาม เท่า ใช่ครับฟังไม่ผิด หมายความว่าเงินทุกๆ หนึ่ง บาทที่คนเอาไปซื้อของไหว้เนี่ย มันจะถูกส่งต่อไปในระบบเศรษฐกิจ จนสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ถึง สามสิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์เลยทีเดียว และนี่คือไคลแม็กซ์ครับ เมื่อเราเอาเงินค่าของไหว้ตั้งต้น มาคูณกับตัวทวีคูณ สามสิบสามจุดสามสาม เท่าเข้าไป มูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมที่เกิดจากความศรัทธาในเจ้าแม่ตะเคียนแค่ในพื้นที่วิจัยนี้ สูงถึง สองร้อยแปดสิบห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท เป็นตัวเลขที่มหาศาลจนน่าตกใจเลยครับ จากไม้เหล็กสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธา มูลค่ากว่า สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท พอมาถึงตรงนี้เราคงเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า คุณค่าของต้นตะเคียนนั้น ซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้มากจริงๆ เรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีครับ สไลด์นี้สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ มันคือคุณค่าสองด้านของเหรียญเดียวกัน ด้านซ้ายคือคุณค่าที่จับต้องได้ เนื้อไม้ ยารักษาโรค ประโยชน์ต่อระบบนิเวศ ส่วนด้านขวาคือคุณค่าทางจิตใจที่จับต้องไม่ได้ การเป็นที่พึ่งทางใจ การเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และอย่างที่เราเห็นกันไป มันสามารถกลายเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อได้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็ตอกย้ำข้อสรุปจากงานวิจัยที่ว่า ความเชื่อทางวัฒนธรรม มีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจครับ เป็นประโยคสั้นๆ ที่เปลี่ยนมุมมองของเราได้เลยนะครับว่า สิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล จริง ๆ แล้วมันมีพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของต้นตะเคียนทอง อยู่ที่เนื้อไม้อันแข็งแกร่งของมัน หรืออยู่ที่จิตวิญญาณและความศรัทธาที่ผู้คนมอบให้มันกันแน่ บางทีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเกิดจากจุดที่ทั้งสองสิ่งนี้มาบรรจบกันก็เป็นได้ สวัสดีครับ